เรื่องนี้คุณอธิบายมาสิว่าธรรมะที่คุณสอนเนี่ยธรรมะคืออะไร
ก็ธรรมะคือสัจจะความจริงที่พระเจ้าตรัสรู้ไงครับ
ธรรมะคือสัจจะความจริงนะฮะ มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็อริยสัจสี่ครับนั่นแหละคือธรรม
อริยสัจสี่ นะแล้วถามว่า มันประกอบด้วยอะไรบ้าง
โอ้ยจะให้มานั่งไล่ตำรับตำรากันตรงนี้เลยเหรอครับชี้แจงเหตุชี้แจงโทษเลยดีกว่าครับว่าผมสอนผิดเรื่องไหน
เออชี้แจงโทษเลยสอนผิดเรื่องไหนครับท่าน
คำว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่เท่านั้นนะนอกนั้นอย่าไปฟัง
อุ้ย
เอาแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่อริยสัจสี่เหรอครับ
เนี่ยมันใช่ประโยคของพระพุทธเจ้าไหมอ่ะ
ประโยคของพระพุทธเจ้าครับอริยสัจ
อ้าว
อ้าว
สี่คือธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์ตรัสรู้
เนี่ย คำว่าคำว่าให้เรียนอริยสัจสี่เท่านั้นนอกนั้นอย่าไปฟัง
อ้าว
เอ
อ้าว
แล้วมันผิดเหรอครับ
ก็ผิดไง
มันผิดยังไงครับอริยสัจสี่คือองค์รวมของสัจจะความจริงทั้งหมดในสังสารวัฏพระองค์ทรงบัญญัติเรื่องทุกข์อ้าวแล้วเรียนรู้เรื่องทุกข์มันก็จบแล้วนะครับเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์มันมีอะไรบ้างครับที่สามารถหนีคำว่าพ้นจากเหตุไปได้และพระองค์ทรงสอนการดับปริเรื่องความทุกข์ความทุกข์มันมีเกิดมีการดับไม่ใช่เหรอครับและพระองค์ทรงสอนวิธีการดับปริเรื่องความทุกข์
กับการดับทุกข์
คุณก็พูดเองไม่ใช่เหรอบอกว่านอกจากพระพุทธเจ้าสอนแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องอื่นที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ยุบหนอพองหนออย่าไปสอนไม่ถูกต้องไม่มีในพุทธวจนะ
เอาใส่กระโถนทำไมคะ
ผ่านมาห้าหกปี
มีน้ำ
โอเค
นะ ผ่านมาห้าหกปีคุณบอกว่าพุทโธดีอย่างนั้นพุทโธดีอย่างนี้แล้วก็ไม่มีในพระไตรปิฎกแต่ว่า พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามเนี่ยคือคุณพูดโกหกตลบตะแลงตัวเองตลอดเลย
มันจะตลบตะแลงไหมครับในเมื่อผมเคยมีความเห็นผิดแล้ววันนี้ผมมีความเห็นถูกต้องแล้วจึงบอกสอนในสิ่งที่เป็นหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องแบบนี้เรียกสัตบุรุษนะครับการที่ผมพูดผิดแล้วยังยืนยันคำพูดที่ผิดผิดต่อไปเรียกอสัตบุรุษนะครับดังนั้น
เออ
อ้าว
การที่ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ถูกต้อง
แล้วแล้วคุณก็แสดงว่าคุณยอมรับตัวเองว่ารู้ไม่จริงก็ไปเที่ยวสอนให้เกิดความเสียหายใช่ป่ะ
แต่ผมแก้ไขใช่ไหมครับ
อ้าวแก้ไขแล้วมันเสียหายหรือยังอ่ะอย่างตอนนี้คุณกำลังทำเสียหาย
แล้วผมแก้ไขไหมครับ และท่านแก้ไขบ้างหรือยังครับตัวท่านเองได้แก้ไขอะไรบ้างหรือยังผมเห็นมีแต่ท่านพูดกล่าวไว้
อาตมาทำผิดอะไร
โอ้โหสารพัดจะผิดเลยครับปีนเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยรับเงินรับทองไปเที่ยววุ่นวายกับชาวบ้านตำหนิติติงทั้งผมทั้งฆราวาสใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงไอ้แผ่นนี้เป็นหลักฐานชั้นเลิศเลยครับจะบอกว่าไม่แก้ไขแล้วครับเนี่ยมันผิดอะไรหนึ่งหนึ่งสองอะไรครับแล้วแต่ละคนทำลายศาสนายังไงครับ
เออ
ท่านต้องบอกหน่อยครับว่าทำลายศาสนายังไงเนี่ยเมื่อพวกผมพูดตามหลักคำสอนเดี๋ยวเอาหนังสือมาสิห้าเล่มจะได้ถวายท่านไปให้ท่านศึกษาหลักคำสอนกระโถนไม่ต้องเอาหนังสืออย่างเดียวเอาเอาออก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 
เอาหนังสือมาเออเอากระ เอากระโถนได้ไหมครับ หนังสือนะ นี่นะหมอเสงหมอเสงตายไปนานแล้วนะเดี๋ยวอ๋อเป็นถุงหมอ
เอาออกเอาออก
ถามคำถามคำถามซ้ำคำถามซากเนาะ <laughs> คืออย่างที่บอกอะ อาตมาปีนเสาไฟครั้งที่หนึ่งก็คือไม่ใช่เสาไฟนะฮะเป็นสถานีวิทยุที่อาตมาสร้างมาด้วยเงินศรัทธาญาติโยมนี่นะฮะประมาณเจ็ดแสนกับล้านนี่นะครับที่พุทธมณฑลสายสามเพราะว่าอาตมาเนี่ยเอาเงินไปวางธนาคารมัดจำธนาคารห้าแสนนะไปวางมัดจำเพื่อจะซื้อที่ แล้วทีนี้พอตกลง จะมีการนัดหมายทำสัญญาซื้อขายกันด้วยการวางเงินเพิ่มอีกหนึ่งล้านนัดหมายเสร็จปรากฏว่าธนาคารก็เบี้ยวนะครับเพราะว่าไปฟังคำยุยงยุแย่จากเนี่ยชาวบ้านก็ดีจากสำนักพุทธก็ดีจากคณะสงฆ์ก็ดีนะครับไม่อยากให้สร้างนะฮะเห็นว่าอาตมาอยู่เป็นพระตอนนั้นนะพรรษายังน้อยอยู่นะเนี่ยแล้วก็ ขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้สำเร็จอาตมาก็ต้องสู้เพราะว่าต้องการบุกเบิกนะฮะว่าต้องการทำ Buddhism Knowledge Center ขึ้นมาก็นะฮะก็ ครั้งที่หนึ่งวางเงินมัดจำเพิ่มอีกหนึ่งล้านนะฮะก็ธนาคารก็เบี้ยวนะฮะเสร็จแล้วก็ครั้งที่สามอีกก็มีวัดไร่ขิงนี่แหละต้องให้เครดิตท่านท่านก็บอกว่าวัดไร่ขิงมีเงินเป็นพันล้านเนี่ยเดี๋ยววัดไร่ขิงจะค้ำประกันให้นะฮะก็ไปเจรจาก็ไปเจรจาก็เอาประชาชนไปอะไรไปปรากฏว่าธนาคารก็ไม่ยอมไม่ยอมทีนี้อาตมาก็ต้องต่อสู้ทางศาลนะต่อสู้ไปห้าปีนะฮะปรากฏว่า
แล้วเออ
มันมี ปู่เนียนคำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นก็เจรจาว่าปู่เนียนคำเนี่ยจะมาซื้อ นะเพื่อจะสร้างเป็นสำนักปฏิบัติในกรุงเทพไม่มีสำนักปฏิบัตินะ คือสายกรรมฐานนี่ไม่มีนะฮะอาตมาก็เขียนว่าต้องการให้ ที่ตรงนี้เป็นสำนักกรรมฐานเป็นที่รองรับพระธุดงค์ในการเดินทางผ่านเหนือใต้ตกออกอย่างน้อยไม่มีวัดพักก็มาพักที่นี่ ก็ ก็ปรากฏว่าปู่เนียนคำเขาก็เกิดเรื่องก่อนนะฮะเขาก็เลยไม่ได้ซื้อ นะไม่ได้ซื้อเสร็จแล้วก็ พอพอหมดสัญญาห้าปี ห้าปีปรากฏว่าธนาคารก็มาไล่การมาไล่แต่ละครั้งเนี่ยมันใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเข้ามาไล่เพราะว่าพอศาลตัดสินแพ้ศาลชั้นต้นมันก็มาไล่ซึ่งเราจะต้องอุทธรณ์นะฮะพอเสร็จจากอุทธรณ์มันก็มาไล่อีกซึ่งเราจะต้อง อะไรฎีกาใช่ไหมก็ฎีกาสุดท้ายก็สู้ยันฎีกานะพอสู้ยันฎีกาเสร็จ
ครับ
เรา เราก็เห็นว่า มันน่าจะจบได้ด้วยด้วยเงินหนึ่งร้อยล้านเนี่ยอาตมาก็บอกว่าอาตมาจะต้องปีนไปอยู่บนเสาแล้วล่ะสิบสามวันเงินร้อยล้านยังไงก็ได้แน่อาตมาก็คิดอย่างนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าอาตมาก็ปีนขึ้นไปอยู่บนเสานะฮะ ขอกับเทวดาคุยกับเทวดา ปีนไปสองวันนะสามวัน
เอา
แล้วก็มีคนมาให้อยู่ห้าล้าน
เอา
นะฮะมีคนให้อยู่ห้าล้าน เราก็คิดว่าเออเราก็คิดว่ามันน่าจะจบนะน่าจะจบได้ที่ดินแปลงเนี้ยห้าสิบหกสิบล้านเนี่ยมันน่าจะจบได้ปรากฏว่า
เอาแล้ว แล้วแล้วจะเป็นที่ดินของใครครับเป็นที่ดินของวัดหรือ
พอเราก็เองเกิดความรักความเมตตาแล้วก็เกิดคิดว่า ฟังก่อนดิฟังให้จะยินไหมฟังให้จบก่อน
ได้ยินครับได้ยินครับ
ก็คือว่า ก็พูดถึงว่าที่ดินนี้เป็นที่ของธนาคาร แต่เราก็เอาเงินไปวางมัดจำกับธนาคารไงก็ทีนี้ อยู่ไปสามวันมันก็ได้อยู่ห้าล้านคนเสนอให้ห้าล้านเราก็คิดว่ามันจะจบละเพราะว่าสังคมก็น่าคิดว่าน่าน่าจะตื่นรู้กันแล้วล่ะว่าเราต้องการทำศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาปรากฏว่าพอลงมาแล้วมันประเคนคุกให้เลย ประเคนเข้าห้องขังเข้าห้องขังประกันตัวมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยไม่จบเงินห้าล้านก็เลยไม่ได้อ่า เราก็เลยจำเป็นต้องออกออกจากพุทธมณฑลสายสามนะฮะไปอยู่ที่นครชัยศรีปรากฏว่ามาอยู่นครชัยศรีมันก็ตามมาเล่นงานอีกนะฮะไอ้ตมตมตมอะไรมันก็ตามมาเล่นงานเราอีก
อืม
แล้วก็
ครับครับ
ทำคงทำข่าวนะฮะไล่บี้เราเอามีการกลั่นแกล้งกันเอากำลังตำรวจทหารสำนักพุทธมาบุกอะไรต่างๆเมื่อเราถูกกลั่นแกล้งอย่างนี้อาตมาก็จำเป็นต้องกลับไปปีนอีกรอบสองนะฮะ ให้ให้รู้ว่านี่คือการกลั่นแกล้งกันทางสังคมนะฮะ นี่มันก็เป็นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาตมาก็มีแถลงการอยู่ถ้าใครเข้าไปดูใน Facebook ใน YouTube นะมันก็มีหลักฐานมีข้อมูลอยู่
ครับครับ เออแล้วมันไอ
เสร็จแล้วถามว่าทำไม เสร็จแล้วถามว่าทำไมอาตมาต้องไปปีนที่ต้นโพอีกที่ทำเนียบรัฐบาล ก็มันเกิดขบวนการทำลายพระพุทธศาสนานะฮะสื่อมวลชนบิดเบือนข่าวสารเพื่อทำลายพุทธศาสนาอย่างที่บอกอะนะพระติดชึ่งก็ดีพระทิ้งหมูไก่ก็ดีทิ้ง ถ่ายรูปในห้องน้ำก็ดีอะไรก็ดีมันเป็นการบิดเบือนข่าวทำลายข่าวมันใช้คำว่าตอนนั้นนะมันทำข่าวทำข่าวพระสงฆ์ทุกวันทุกวันทุกวันวันละสามรอบสี่รอบมันใช้คำว่าเปิดยุทธการปราบอลัชชี เราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องละเราก็ เราเราก็เลยต้องปีนต้นโพเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่านี่มันเป็นขบวนการทำลายพุทธศาสนา และ และตอนนี้เนี่ยที่อาตมาต้องไปช่องสามอีกเนี่ยเพราะอะไรเราก็คิดว่าขบวนการทำลายพุทธศาสนามันยังไม่จบไง
ประกาศถึง คนตื่นกระโถน และแพรรี่กระเทย ในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ คุณ ได้ ประกาศเชิญชวนสาวกเนี่ย ของ คนกลุ่มกระโถนแก๊งกระโถน ได้มา สมัครบวชสามเดือน นะฮะจำนวนเก้าสิบเก้าคน นะฮะ เพื่อที่ อาตมาจะได้ ลาสิกขา ตามคำเรียกร้องของพวกคุณ การได้ไปออกรายการโหนกระแส มีกลุ่มคนเรียกร้องให้อาตมาได้ลาสิกขา ก็ก็กระแสก็ว่าไปกระแสนะครับ อาตมาเป็นคนจริงนะฮะ กล้าพูดกล้าทำ หาก นะฮะ คนที่ ดูรายการโหนกระแสแล้วอยากให้อาตมาสึก เนี่ยก็ขอเชิญนะครับ นะฮะ วันที่ห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะขอให้พวกคุณมาบวชเก้าสิบเก้าคน เนี่ย แล้วก็อาตมาก็จะลาสิกขาให้ทันทีเช่นเดียวกัน หากพวกคุณจะเป็นคนดีนะฮะ นะฮะแก๊งกระโถนนะฮะ นะฮะคนตื่นกระโถนนะฮะแพรรี่กระเทย เอฟ ซี ทั้งหลายสาวกทั้งหลาย อยากเป็นคนดีอยากปกป้องพุทธศาสนารักษาพุทธศาสนาคุณกล้าหรือเปล่านะฮะ กล้าหรือเปล่ากล้าที่จะทำความดี นะฮะ ขอให้ เอฟ ซี ของคุณมาบวชเก้าสิบเก้าคนและบวชจำนวนเวลาสามเดือน เมื่อคุณบวชอาตมาก็จะลาสิกขาให้ทันทีเช่นเดียวกัน เนี่ยถ้าคุณกล้า คุณก็ประกาศมา วันนี้ อาตมากล้า นะฮะที่จะเดินไปหาความจริง นะฮะ